สวัสดีครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับ กับเนื้อหาจาก A Random Walk Down Wall Street ครั้งก่อนนี้เราดูเรื่องฟองสบู่กันไปแล้วเอ่อมันก็ผันผวนน่าดู
ใช่ค่ะ เห็นภาพเลย
วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องกลยุทธ์ที่เอ่อนักลงทุนเขาใช้กันเยอะๆเลยสองสายหลักๆนะครับ สายเทคนิคกับสายพื้นฐาน
ค่ะ
คืออยากรู้ว่าตามมุมมองของผู้เขียนเนี่ยคุณ Malkiel เนี่ยเขามองว่ามัน work จริงไหม น่าเชื่อถือแค่ไหนกันแน่
คือต้องบอกงี้ก่อนนะคะว่าข้อสรุปในหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะอืมทำให้หลายคนเอ่อประหลาดใจนิดหนึ่ง
เอาล่ะครับ
ค่ะ เพราะมันค่อนข้างจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเลย ที่ว่าเราแบบเอาชนะตลาดได้ง่ายๆด้วยเครื่องมือพวกนี้ค่ะ
โอ้ น่าสนใจ งั้นเริ่มที่อันแรกเลย ที่เห็นบ่อยสุดๆ การวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือ technical analysis อะครับ ที่เขาดูกราฟ ดูแพทเทิร์นราคาในอดีตกัน
ใช่ค่ะ
เขาเชื่อว่ามันบอกอนาคตได้จริงเหรอครับ
หลักการเขาก็คือเชื่อแบบนั้นละค่ะ ว่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยได้รูปแบบกราฟเดิมๆ เช่นที่เคยได้ยินกัน หัวไหล่ หรือดูแนวรับแนวต้าน
ครับครับ
ก็คิดว่าจะทำนายราคาต่อไปได้ แต่คุณ Malkiel เขามองต่างออกไปเลยค่ะ เขาเปรียบว่ามันเหมือนเรามองก้อนเมฆบนฟ้า แล้วก็จินตนาการว่าเป็นรูปนั้นรูปนี้มากกว่า
อ๋อ คือเหมือนเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือสมองเราพยายามหา pattern เอง แต่จริง ๆ มันอาจจะไม่ได้มีพลังพยากรณ์อะไรขนาดนั้น
เอ ถ้ามองแบบนั้นมันก็ไปขัดกับแนวคิด random walk ที่เราเคยคุยกัน ที่ว่าราคาหุ้นมันเดินสเปะสปะ คาดเดาจากอดีตไม่ได้
ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะข้อมูลใหม่มันเข้ามาแบบสุ่มตลอด แล้วอย่างนี้การดูกราฟย้อนหลังมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ตามแนวคิดนี้
ใช่ค่ะ คุณ Malkiel เขาชี้เลยว่าจากการทดสอบทางสถิติต่างๆ เนี่ย การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นมันใกล้เคียงกับการเดินสุ่มมากๆ คือ random จริงๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ข้อมูลในอดีตแทบจะไม่มีผลต่อราคาในอนาคตเลย เพราะฉะนั้นการพยายามจะหารูปแบบซ้ำๆจากกราฟ เพื่อทำกำไรให้เหนือตลาดตลอดเวลาเนี่ยเอ่อแทบจะเป็นไปได้เลยค่ะ
หูฟังดูแบบว่า ท้าทายสายเทคนิคสุด ๆ เลยนะครับเนี่ย
เขาถึงขั้นเปรียบเทียบว่ามันอาจจะใกล้เคียงกับการไปดูหมอดู หรือพยากรณ์จากกากกาแฟมากกว่า จะเป็นการวิเคราะห์ที่แม่นยำจริง
โหแรงเหมือนกันนะครับ งั้นถ้าการดูลายแทงจากกราฟมันไม่น่า work แล้ว แล้วการพยายามไปดูพื้นฐานบริษัทจริงๆล่ะครับ fundamental analysis เนี่ย
ๆอ่ะฮะ
อันนี้น่าจะจับต้องได้มากกว่าไหมครับ ที่เขาไปดูว่า เออกำไรเท่าไหร่หนี้สินเยอะไหม บริษัทโตไหม ผู้บริหารเก่งหรือเปล่า เพื่อหามูลค่าที่แท้จริง
แนวคิดนี้ อืม ต้องยอมรับว่าดูมีเหตุผลมากกว่าเยอะค่ะ คือพยายามประเมินว่าบริษัทนี้จริง ๆ แล้วควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ หรือที่เรียกว่า intrinsic value
ครับ
มูลค่าตามเนื้อแท้ของมันจริง ๆ แล้วก็พยายามจะซื้อตอนที่ราคาในตลาดมันต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้ ซึ่งหลักการนี้คุณ Malkiel ก็ยอมรับนะคะว่ามันสมเหตุสมผลกว่า
แต่ ฟังดูเหมือนมีแต่ตลอดเลยนะครับ มันยากตรงไหนครับ ในเมื่อข้อมูลพื้นฐานพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็หาได้ทั่วไปใช่ไหมล่ะครับ
ปัญหาหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องของความเร็วกับความเท่าเทียมในการเข้าถึงข้อมูลค่ะ
อ๋อ ยังไงครับ
หนึ่งคือนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยมักจะได้ข้อมูลช้ากว่า หรืออาจจะละเอียดน้อยกว่าพวกนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ นะคะ
อืม ครับ
สอง คือ ทันทีที่มีข้อมูลสำคัญอะไรออกมา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเนี่ยนักวิเคราะห์ นักลงทุนมืออาชีพทั่วโลกเขาพร้อมจะตอบสนองทันทีเลย
ไวมาก
ใช่ค่ะ ราคาหุ้นมันปรับตัวรับข่าวเร็วมาก จนโอกาสที่เราจะเจอของดีราคาถูกจริง ๆ เพราะเราวิเคราะห์ข้อมูลสาธารณะเนี่ยมันมันน้อยมากๆ หรืออาจจะหายไปในพริบตา
เข้าใจแล้ว
สาม ก็คือการประเมินมูลค่าเนี่ยมันต้องอาศัยการคาดการณ์อนาคตเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งใครจะไปรู้อนาคตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมคะ
ก็จริงครับ
และสุดท้ายบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมา บางทีมันก็อาจจะมีอคติ หรือมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่บ้างก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถึงหลักการ Fundamental มันจะดูดีดูสมเหตุสมผล แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่นักลงทุนทั่วไปจะใช้ข้อมูลสาธารณะ มาวิเคราะห์ แล้วหาหุ้นที่ชนะตลาดได้เรื่อย ๆ สม่ำเสมอเนี่ย มันยากมาก
ใช่ค่ะ ยากจริง
ๆ เพราะตลาดมันไวเหลือเกิน ทุกคนก็เห็นข้อมูลเหมือนๆกัน
ๆ ถูกต้องค่ะ และความท้าทายตรงนี้ล่ะค่ะ ที่นำเราไปสู่แนวคิดสำคัญอีกอย่าง ที่คุณ Malkiel ใช้เป็นแกนหลักในการอธิบายเรื่องนี้เลย ก็คือ ทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพ หรือ Efficient Market Hypothesis ที่เรียกย่อๆว่า EMH ค่ะ
EMH ทฤษฎีนี้เหมือนเคยได้ยินผ่านๆนะครับ มันคือแนวคิดที่ว่าราคาหุ้นมันได้สะท้อนข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ไปหมดแล้วในตัวมันเองใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เปรียบง่ายๆ ก็เหมือนตลาดหุ้นเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ที่พอมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ เข้ามาปุ๊บ มันประมวลผลและปรับราคาหุ้นทันทีเลย
โอ้โห
ซึ่งทฤษฎีนี้มันก็มีหลายระดับนะคะ แบบอ่อน weak form ก็จะบอกว่าแค่ราคาในอดีตเนี่ยใช้ทำนายอนาคตไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือไปแย้งกับ technical analysis โดยตรง
ครับ
ระดับต่อมาคือกึ่งแข็งแกร่ง semi strong form อันเนี้ยบอกว่าข้อมูลสาธารณะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงบการเงิน ข่าวสารบทวิเคราะห์ทุกอย่าง สะท้อนอยู่ในราคาหุ้นหมดแล้ว
อ้าวอย่างนี้ fundamental ก็
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็จะไปท้าทาย fundamental analysis ที่อาศัยข้อมูลสาธารณะนั่นเอง
ครับ แล้วก็มีแข็งแกร่ง
มีค่ะ ระดับแข็งแกร่ง strong form นี้ไปไกลกว่านั้นอีก คือบอกว่าแม้แต่ข้อมูลวงใน insider information ก็สะท้อนอยู่ในราคาแล้วด้วยซ้ำ ซึ่งระดับนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เยอะค่ะว่าจริงแค่ไหน
แล้วคุณ Malkiel เขาเชื่อในระดับไหน เป็นหลักครับ แล้วนั่นมันหมายความว่ายังไงกับนักลงทุนอย่างเราๆล่ะครับ
เขาเชื่อว่าตลาดส่วนใหญ่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยอย่างน้อยๆ ก็น่าจะมีประสิทธิภาพในระดับกึ่งแข็งแกร่งค่ะ
เครื่องงานแกร่ง อืม
ผลก็คือมันหมายความว่าการที่เราจะพยายามใช้ทั้งเทคนิค ดูกราฟ หรือแม้แต่ใช้การวิเคราะห์พื้นฐานจากข้อมูลที่เปิดเผยทั่วไปเนี่ยเพื่อจะเอาชนะตลาด หรือทำผลตอบแทนให้ดีกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวมได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ
ยากมาก
ถึงขั้นที่เขาบอกว่าเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่
ๆ โห
และที่น่าสนใจมากๆ คือ ข้อมูลสถิติยาวนานหลายสิบปี ก็ดูจะสนับสนุนแนวคิดนี้นะคะ เพราะผลงานของผู้จัดการกองทุนมืออาชีพส่วนใหญ่เนี่ย พอหักค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆ ออกไปแล้วนะคะ ก็มักจะทำผลงานได้ไม่ดีไปกว่าการถือครองดัชนีตลาดเฉยๆเลยด้วยซ้ำ
จริงเหรอครับ เนี่ยขนาดมืออาชีพนะ
ใช่ค่ะ น่าคิดนะคะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือตามแนวคิดในหนังสือเล่มนี้เนี่ย การวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือดูกราฟ อาจจะเหมือนเราไล่ตามภาพลวงตา เพราะตลาดมันเคลื่อนไหวแบบสุ่มเกินไป
ค่ะ
ส่วนการวิเคราะห์พื้นฐาน แม้หลักการจะดูดี มีเหตุผล แต่ในทางปฏิบัติก็ยากมาก ๆ ที่จะนำไปสู่การเอาชนะตลาดได้สม่ำเสมอ เพราะตลาดมันรับรู้ข้อมูลสาธารณะเร็วมาก
ถูกต้องค่ะ และทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพหรือ อี เอ็ม เอช ก็เป็นเหมือนคำอธิบายเบื้องหลัง ว่าทำไมมันถึงยากขนาดนั้น
อืม
เพราะข้อมูลมันสะท้อนในราคาไปเร็วมากจริง ๆ บทเรียนสำคัญที่ได้อาจจะไม่ใช่ว่า กลยุทธ์เหล่านี้มันผิดไปซะทีเดียวนะคะ แต่คือการที่เราควรจะตระหนักว่า การคาดหวังว่าจะเอาชนะตลาดได้ง่าย ๆ หรือสม่ำเสมอด้วยเครื่องมือเหล่านี้ อาจจะเป็นความเข้าใจที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
ครับผม ชัดเจนมากครับทีนี้คำถามสำคัญที่มันผุดขึ้นมาในหัวผมตอนนี้เลยก็คือ ถ้าการพยายามไปนั่งเลือกหุ้นรายตัว หรือพยายามจับจังหวะเข้าออกตลาด มันทั้งยากทั้งเหนื่อย แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลอย่างที่คิดในระยะยาวแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆ ควรจะลงทุนแบบไหนดีล่ะครับ ถึงจะเรียกว่าสมเหตุสมผลและก็มีประสิทธิภาพมากกว่าในระยะยาว
นั่นสิคะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราจะมาคุยกันต่อในครั้งหน้านะครับว่าทางเลือกที่เป็นไปได้คืออะไร
ใช่เลยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ